ทำแบบง่ายๆทานเองที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ทำเยอะขั้นตอนก็จะประมาณนี้ เอาส้อมมาจิ้มให้หนังเป็นรูพรุนแบบนี้นะคะ จิ้มทั่วๆทั้งชิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาหมูมาตากแดดให้บริเวณหนังมันแห้งนะคะ ถ้าไม่ตากแดดก็เอาไปอบก็ได้ค่ะ เราได้หมูสามชั้นตากแดด ประมาณนี้แล้วนะคะ เราจะเอาหมูลงทอดเลย ตั้งน้ำมันเอาไว้นะคะ หมูเริ่มกรอบด้านหนึ่งแล้วนะคะ กลับด้านเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย หมูกรอบก็ทอดสุกแล้วนะคะ หน้าตาดีมาก เดี๋ยวรอให้หายร้อนก่อนนะคะ เอาถั่วมาคั่วให้หอมนะคะ เอาเปลือกออกนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มเมี่ยงรสเด็ดเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้เองนะคะ จะเริ่มเลยละกัน ตาลเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลา ถั่วคั่วเมื่อกี้นะคะ ผักชีพร้อมราก เอาต้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ ใส่พริกลงไปเลย พริกทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ใส่ได้เยอะตามสบายเลยค่ะ ตามใจชอบ น้ำมะนาว ความเปรี้ยวก็ สุดแล้วแต่ชอบเหมือนกันนะคะ สุดท้ายใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เป็นน้ำต้มสุก ปั่นละเอียดแล้วก็เทใส่ถ้วยเลยนะคะ รสชาติเด็ดมาก แล้วก็โรย ผักชีลงไป เพิ่มความสวยงาม หมูกรอบแบบทำกินเองง่ายๆ แบบไม่ต้องเยอะนะคะ เราไม่ได้ทำแบบเส้นใหญ่ๆเยอะๆ เราทำกินแค่มื้อเดียว สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ง่ายและสะดวก แล้วก็รับรองความกรอบอร่อยแน่ๆค่ะ หั่นให้ดูเลยนะคะ หน้าตาดีมาก หน้าตาดีมากเลย ขอชิมหน่อยนะคะ ทานง่ายๆนะคะ ราดน้ำจิ้มลงไป ทานกันค่ะ กรอบอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ครัวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ไม่ยากแถมอร่อยมาก มีประโยชน์ด้วย แล้วถ้าได้ทานผักด้วยนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อยกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ